เหงาหรืออะไรอยู่ตัวเดียวอะฮะ เหงาเหรอ เหงาเหรอ อุ้ยขนสวยมากเลยอะขนสวยมากเลยแต่ไม่ได้ออกมาเล่นเลยลูก เดี๋ยวว่างพ่อออกมาเล่นนะหมดยังอาหารหมดยัง อาหารหมดยัง โอ้โห กินเก่งมากเลยเดี๋ยวเช็คอาหารแป๊บนึงนะ เหลือแต่เปลือกแล้ว ไม่กินเก่งอย่างงี้ กินเก่งงี้น้องไม่อยู่ พี่ไม่อยู่กินเก่งเนี่ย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 ดุนะวันนี้ดุนะดุนะดุนะ เออ ดุนะวันนี้ดุดุ ดุจังเลยดุจังเลย ไม่ได้ออกเที่ยวเล่นนะดิ น้องไปไหนเนี่ย พี่ไปไหนเนี่ย ไปละบ๊ายบาย